บ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ Roblox Studio เบื้องต้น ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำ GUI ต่างๆ และอุปกรณ์ต่างๆกันก่อนนะครับ ขั้นแรกคือตัวตรงนี้ นั่นคือตัว select select ก็คือการจับ คลิกตรงบล็อกก็ลากไปมาได้ มาดูอันถัดไปเลยนะนั่นคือตัว move ตัว move ตรงนี้สามารถเลื่อนไปไหนก็ได้ เห็นไหม มันเหมาะสำหรับการสร้างมากตัว move ส่วนตัวถัดไปก็คือสิ่งที่มีชื่อว่า scale ก็คือการขยายนะฮะฟึบขยายได้ มาต่อไปเลย rotate rotate ก็คือการหมุน นี่มีทั้งหลายองศาเลย นี่ฟึบเอาไม่หมุนนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้ ก็คือ collision ปกติถ้าเราเปิดอันนี้เอาไว้ เราก็จะแบบไม่สามารถ move เข้าไปในบล็อกได้ แต่พอเราปิดตรงนี้ปุ๊บ เราสามารถ move เข้าไปในบล็อกได้เลย ก็คือเหมือนการ rotate แล้วที่ผม rotate ไม่ได้เมื่อกี้เพราะว่ามันทะลุบล็อกอันตอนนี้ทะลุได้แล้วถ้าผมจะเปิดเอาไว้นะส่วนต่อไปก็คือตัว part ตัว part คือไว้สร้างพวกนี้กัน มี4ชนิดนะ ระหว่าง part ปกติที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยม แล้วก็ part circle ก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้ แล้ว part wedge part wedge ก็จะเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ part มันเรียกว่าอะไรเนอะว่า cylinder ก็คือตัวเป็นทรงกระบอกนะ แล้วก็มาดูที่ material material ก็จะมีต่างๆ ผมจะทดลองกับอันนี้นะ ให้เราคลิกไป select แล้วก็กดตรง material แล้วก็เลือกอะไรก็ได้ผมเลือก brick ก็กด brick วันนี้เราไม่ต้องกดที่ไหนเรากดไปเลยปุ๊บเราก็จะได้ brick ออกมานะ นี่ผมลองไปเอาอย่างนี้เป็นนีออนก็จะเป็นแสงนีออนออกมา แล้ววิธีการเปลี่ยนสีก็อยู่ใกล้ๆกันเลย นี่เปลี่ยนสีอะไรก็ได้ สีแดงก็เป็นสีแดง สีนี้ก็เป็นสีนี้สีขาว สีดำแล้วอันนี้สีดำแบบดำเข้มเลย และนี่ก็เป็นสีเหลืองจ้าเลยและอันนี้ต่อไปก็คืออันที่เรียกว่าล็อก สิ่งที่เรียกว่าล็อกก็คือปกติเราสามารถ select อะไรเห็นไหมลากได้คือเกมนี้มันมีลากนะลากไปไหนปึ๊บขอบนะซึ่งคำว่าล็อกเนี่ยกดเราไปปุ๊บปุ๊บทำอะไรได้ นะเรา select ไม่ได้แล้วอย่างอื่น select ได้อันนี้ไม่ select ไม่ได้ วิธีการล็อกก็คือกด เห็นไหมมันจะมีเครื่องหมายล็อกอยู่ แล้วกดคลิกไปครั้งหนึ่ง ได้แล้ว เห็นไหมง่ายนิดเดียว กดตรงโมเดล โมเดลก็จะอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะ นี่เห็นทำตรงนี้ไหม snap to grid ตอนที่เรา move เนี่ยมันสามารถแบบ move ไม่ได้ดั่งใจเลย คือแบบมันต้องแบบขาดขาดหายหายใช่ไหม วิธีแก้แล้วก็ตรง rotate ด้วย rotate ด้วยเห็นไหมมันหมุนไม่ได้ดั่งใจ วิธีการแก้ก็คือ ปึ๊บปึ๊บ เอาติ๊กออกพอ เห็นไหมอิสระแล้ว ทำอะไรก็ได้ฟึบฟึบฟึบเห็นไหมไม่มีกระตุกเลย ส่วนมาดูตรงคำว่า group กันดีกว่า group อุ้ย group กับ anchor ตรงนี้ group ก็คือการรวมให้มัน ไม่เห็นตรงนี้ไหม มันจะเป็นแยกกันใช่ไหม ให้เรา select กดครอบออกมา แล้วก็กด group หรือ Ctrl G มันก็จะ group ให้เลย วิธี ungroup ล่ะ มันก็จะกลายเป็นโมเดลอย่างนี้นะวิธี ungroup ก็กดตรงนี้ก็ได้ หรือ Ctrl U นะ แต่พอนี้ผมใช้แม็กเป็น Command U แทน โอเค มาดูกัน ตรงนี้สองอย่างนี้ผมขอข้ามไว้คลิปหน้านะ ตรงนี้มันละเอียดเกิน สายสร้าง อันนี้ก็ เป็นพวกปกติก็คือพวกเอฟเฟกต์ต่างๆที่อย่างเอฟเฟกต์ไฟอะไรเงี้ยนะ ผมขอลบกัน แล้วมาดูคำว่า test ดีกว่า test ก็คือการที่เราจะสร้าง ไม่ใช่สร้างเซิร์ฟไว้ test แต่ผม แบบ สมมติเราสร้างเกมเสร็จแล้วไหมเราอยากลอง test ให้กดตรงคำว่า play ตรงนี้ แต่ถ้าแบบเราต้องการแบบ test สองคนกันอะไรเงี้ย ถ้าเรากดตรงนี้นะ มันจะมีคำนี้อยู่ ให้เรากดเป็น2 player แล้วก็เป็น local server แล้วก็กด start ไป มันก็จะขึ้น Roblox Studio เด้งอีกมาสองอัน แล้วก็ เราก็จะไป ทั้งสองสตูดิโอนั้นก็จะเป็นตัวละครหนึ่ง แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันที่อยู่ใน test มาคำดูตรงวิวมั่ง ตรงวิวก็จะเป็นตัวต่างๆ เช่น Explorer Explorer คือตรงนี้ นี่ ที่ไว้ดู Workspace Player Lightning อะไรต่างๆ ส่วน Property Property อยู่ด้านล่างเลยพอเราคลิกอย่างนี้เห็นไหมมันจะแบบมีสี Big Color กับ Big Color กับ Color นี่อันเดียวกันนะ Material ก็จะอันนี้เป็นพลาสติก Transparency อะไรอย่างนี้ ปรับการล่องหนได้ อันนี้ผมไม่รู้คืออะไร อ๋อ มันคือการสะท้อน ให้เราปิดไป โอเค แล้วเรามาดูตรงนี้ Game Explorer ตรงนี้เราต้องอัปโหลด เราต้องวิธีการปล่อย map ของเราคือ กดตรงนี้นะ ให้เราวิธีการปล่อย map ที่สมมติเราสร้างเสร็จแล้ว กดไปตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ให้เรากด Create New Game แล้วตั้งชื่อเกมของเราไป ชื่ออะไรก็ได้นะ แล้วก็กด Create แล้วพอมันเสร็จปุ๊บมันแล้วให้เรากด Done เลย มันก็จะขึ้นตรงนี้มาได้ มันเอาไว้ add อะไรต่างๆ นะ เอาไว้ add เพจเพิ่มก็ได้ คือนี่มันคือแบบ หน้าหลักของเกมอะไรเงี้ยนะ เราก็สามารถแบบ add โลกอีกโลกหนึ่งมาได้นะ พอปิดไปก่อน แล้วมาดูตรง plugin บ้าง plugin นี่เราสามารถโหลดได้จาก plugin ตรงนี้เลยนะ แต่ของผมมันต้องไปโหลดที่นี่ แต่ของผมมัน bug มันเลยไม่ต้องไปโหลดที่ library ของหน้า developer page ส่วนคนอื่นก็โหลดตรงนี้ได้เลยปกติเดี๋ยวมันจะขึ้น plugin มานะครับขอโทษผมไปเนี่ยโอเค แล้วมาต่อกันเลย ตรงนี้เห็นไหมการแล้วอีกอย่างหนึ่ง Toolbox ตรงนี้เลย Toolbox ก็คือเอาโมเดลต่างๆมาจาก Roblox ที่เขาแจกฟรีกัน สมมติเราจะเอาอะไรเดียวสมมติเราจะเอาเป็น building building คือสิ่งก่อสร้าง building ปุ๊บ เห็นไหม เขาจะมีคนที่แบบมาแจกสิ่งก่อสร้างต่างเห็นอะไรบ้างสมมติเราลากออกมาเลยนะ ลากมาเห็นไหม มันก็จะออกมาแล้วปึ๊บผมขอลบนะ โอเค เห็นไหม มันง่ายนิดเดียวเลย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ